ค่ะ ต่อไปจะเป็นโจทย์การแปลงข้อมูลนะคะ จาก อี อาร์ diagram ให้ไปอยู่ในรูปแบบ relationship นะคะ หรือว่าให้ไปอยู่ในรูปแบบของตารางนะคะ ซึ่งเราแปลงเสร็จเราก็สามารถเอาไปทำ lab ได้ ทีนี้มาดูความสัมพันธ์ก่อนนะ จากรูปนี้นะคะ เขาบอกว่านักศึกษานะคะหนึ่งคนเรียนได้หลายวิชา และวิชาหนึ่งวิชามีคนมาเรียนได้หลายคน ความสัมพันธ์เป็นแบบ many to many ใช่ไหม ถ้าไปดูหนังสืออาจารย์นะคะ อาจารย์ก็จะมีหน้าหนึ่งที่สรุปความสัมพันธ์ว่าถ้าเป็น many to many จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็จะเกิดการสร้างตารางใหม่ขึ้นมา ขอใส่สี่เหลี่ยมก่อนนะ ตัวนี้จะเกิดตารางใหม่ขึ้นมาหรือว่า new table นะคะ เพราะมันเก็บไม่พอนะคะ มันต้องสร้างตารางเพื่อมารองรับ foreign key ทั้งสองตาราง ดังนั้นเวลาทำ lab นะ นักศึกษาจะต้องวาด เวลาไปทำ lab จริงๆ ก็จะมีตารางนักศึกษาใช่ไหมคะ ข้างในก็จะมีรหัสนักศึกษาใช่ไหม ชื่อ สกุล ที่อยู่อะไรเงี้ย ที่อยู่ อ่ะ เกรด เกรดเฉลี่ยนะคะ ต่อมา เดี๋ยวขอฝั่งนี้ วิชาใช่ไหม วิชาก็จะมีรหัสวิชา อันนี้รหัสนักศึกษานะ รหัสวิชา ชื่อวิชา แล้วก็หน่วยกิตนะ ย่อนะ ต่อมาตารางที่เกิดขึ้นใหม่ ขอเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้า โอเค ตรงนี้เป็นตารางที่เกิดขึ้นใหม่นะคะ เป็นตารางเกี่ยวกับการลงทะเบียนนะ ลงทะเบียนเรียนอะตารางที่เกิดขึ้นใหม่ พอเป็นตารางทุกตารางจะต้องมีอะไรคะ จะต้องมีคีย์ของมันนะ มี ไอ ดี อย่างเช่น ไอ ดี ลำดับที่ ลำดับที่หนึ่งนะคะ แล้วในที่นี้เขาบอกว่าเขาเพิ่ม เห็นไหม เขาเพิ่ม attribute เข้าไปนะคะ ก็จะมีเทอม เทอมไหน ปีการศึกษาไหน แล้วก็ผลการเรียนของวิชานั้นเป็นยังไงนะคะ แล้วสิ่งที่คุณจะต้องลากมานะ ก็คือ ไอ ดี หรือว่ารหัส รหัสนักศึกษานั่นแหละนะคะ แล้วก็ ไอ ดี วิชาเนี่ย ไอ ดี วิชา ก็คือรหัสวิชานั่นแหละนะ ส่วนตัวที่ลากมาเนี่ย สองอันเนี้ย มันจะเรียกว่า เอฟ เค นะคะ หรือว่าคีย์นอก foreign key ยึดสมมุติเวลาไปกรอกจริงๆนะ ลำดับที่หนึ่ง เทอมหนึ่งทับหกหก ผลได้ A ได้ A ของนะรหัสนักศึกษาหนึ่งศูนย์ห้า ถาปนี วิชา Database ได้ของอาจารย์ถาปนีนี่ นักศึกษาชื่อถาปนี วิชา Database ถาปนีผลฉันได้ A นะ อะไรอย่างงี้นะคะ หรือลำดับที่สองอะ ลำดับที่สอง อ่า นาย ถานุเศษ อ่า แล้วก็เรียนวิชา Database ได้ผล B บวก อย่างนี้นะคะ มันก็เป็นลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆ ความสัมพันธ์มันก็จะเป็น มันจะแปลงไปอยู่ในรูปหนึ่งต่อ n หนึ่งต่อ n อย่างนี้นะคะ โอเคไหม ต่อมา มาตารางอาจารย์สอนได้หลายวิชา ก็ขอวาดอาจารย์ตรงนี้ อาจารย์ ก็จะมีอะไรอะ รหัส ไอ ดี อาจารย์ มาชื่อ สกุล ตำแหน่ง สมมติมีเท่านี้นะ ต่อมาเหมือนเดิมนะ ความสัมพันธ์ อาจารย์ไปสอนวิชาเนี่ย ความสัมพันธ์จะเป็น many to many เกิดอะไรเหมือนเดิมนะคะ new table ถูกไหม ตารางที่เกิดขึ้นใหม่นะคะ ตารางที่เกิดขึ้นใหม่เหมือนเดิมนะ ก็ขอวาดสีฟ้าเข้ามา ในเรื่องราวมันเกี่ยวอะไรอะ เกี่ยวกับการสอนนะคะ สอน การสอนพอเป็นตารางที่เกิดขึ้นใหม่ ก็ต้องจะมีลำดับที่ ไอ ดี การสอนนะคะ เขามี attribute เพิ่มเติมมาให้เหมือนกัน การสอนของเทอมไหน ของปีการศึกษาไหนนะคะ เขามีกำหนดเพิ่มมาเท่านี้ ที่เหลืออะไรคะ ของวิชาอะไรล่ะ เธอสอนวิชาอย่าง ไอ ดี วิชา เธอสอนวิชาอะไร แล้วใครล่ะสอน ไอ ดี อาจารย์ ไอ ดี อาจารย์ คีย์ที่เอามาก็เรียกว่าอะไรคะ เนี่ย สองอันนี้ที่เอาเข้ามา ก็เป็น เอฟ เค ไง เอฟ เค คีย์นอก ตารางที่เกิดขึ้นใหม่ก็นี่วิชาหนึ่งวิชา มีอยู่ในการสอนหลายคน อาจารย์หนึ่งคนสอนได้หลายวิชา นี่นะคะ สรุปแล้วการแปลงนะ แบบ many to many นะคะ จะต้องสร้างตารางขึ้นมาใหม่ เพื่อมารองรับ foreign key ทั้งสองด้านนะ อันนี้ก็คือตัวอย่างการแปลง อันนี้ก็เขาเรียกว่าแลบมือนะเนี่ย แลบมือนะเนี่ย ถ้าคุณทำแลบมือเสร็จ คุณจะไปวิเคราะห์ใส่โปรแกรมอะไรอะ เอส คิว แอล Server Access นะคะ MySQL ต่างๆ คุณก็สามารถเอาไปสร้างได้ แต่คุณอะต้องเข้าใจการวิเคราะห์ก่อนว่าฉันจะไปสร้างตารางได้ยังไงนะ